ก็สวัสดีครับวันนี้เราพบกับ gamerkaon นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูความอัปเดตของคลังเก็บของที่ผมทำนะ อันนี้ผมหยุดมาหลายวันแล้วเพราะว่า บิดนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรครับมีแค่บิดเท่านั้นนะครับ <laughs> ที่เกียจทำครับอะไร ประมาณนี้เนาะ คลังก็อัปเดต ไปเยอะเหมือนกันครับ จากเราที่แล้วก็มีช่องเก็บช่องล่างช่องนึงนะครับ ที่เสร็จแล้วนะ แบบว่าแบ่งบล็อกเสร็จแล้วทำทางเสร็จแล้วสำหรับชั้นแรกนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นทางแบบนี้ยาวๆ ทั้งสี่ด้านเลยครับที่ผมทำไว้ ตรงนี้ก็เป็น ฟาร์ม monster ที่ผมเคยอัดคลิปไว้นะ ทางนี้ก็เป็นทางเดินหลักครับ ประมาณนี้เนาะ ชั้นบนก็กำลังสร้างครับนี่ครับ เป็นชั้นผมแบ่งไว้เรียบร้อยแล้ว ผมก็ใช้โคเว monster ด้วยในการแบบฝังทุกชั้นเลยแบบ สลามเกิดฟาร์มนี้เฮ้ยไม่ใช่ฟาร์มเด็กครั้งนี้ ชั้นนี้ผมก็กำลังเริ่มทำครับ เดี๋ยวว่าผมว่าจะทำต่อแล้ว ครั้งอัปเดตก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงตอนนี้ใช้คอนกรีต ซะส่วนใหญ่ครับ แล้วก็พื้นตรงนี้ใช้เป็นหินแกรนิตนะ เพื่อประหยัดคอนกรีต <laughs> ที่แบ่งชั้นกว้างขนาดนี้เพราะว่าผมไม่ได้เดินระบบอะไรพวกนี้ด้วยครับกันแบบ พื้นที่ไม่พอครับผมทำเผื่อไว้เลย แล้วพอชั้นนี้เสร็จก็ทำเป็นทางเดินได้เลยครับ ทางเดิน คลังเก็บของเนาะ พอประมาณนี้นะผมว่าจะทำประมาณ2ชั้นนะครับ จาก3หรือผมอาจจะทำ3ชั้นก็ได้ครับ เดี๋ยว อัปเดตรอบต่อไปครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็บายครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ